ผมชื่อพารวยฮะพ่อผมบอกว่าผมเป็นเด็กดื้อ ไม่จริง ผมก็แค่ชอบแทะชอบกัดทุกอย่างเลยค่ะนี่แน่ ก็มันสนุกอะมันไม่มีอะไรทำมันเคี้ยวอ่ะ ใครบอกว่าผมเป็นเด็กดื้อ ไม่จริง
พอทนพารวยไม่ไหวแล้ว ต้องให้ 3D Printing จัดการ นี่เว็บดาวน์โหลดฟรี ทีนี้เราก็พิมพ์คำว่า Good Cat นี่ไงจีแมวเด็กดี มาสะกดวิญญาณร้ายในตัวพารวย ดาวน์โหลดไปเลย แค่นี้เราก็กดสั่งปริ้นง่ายมาก ชิ้นนี้ใช้เวลาแค่ 45 นาที เครื่องปริ้นเรามีอยู่แล้ว สั่งปริ้นไปเลย เรียบร้อย จะได้มาแล้ว เสร็จแน่รวยพารวยรู้ไหมนี่อะไร
อะไรฮะมันแค่อะไรฮะกินได้ไหมขอกินหน่อยดีมานี่ งาม
พารวยมันกินไม่ได้
งาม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 
ทีนี้แหละจะได้เป็นเด็กดีกับเขาสักที
ข้าจะทำอะไรฮะทำ มันตัว เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกันโอ้โห
ไหนพ่อขอมือหน่อยสิ โอ้โห โอ้โห หมดสองมือ
ทำเป็นเด็กดีละฮะ